สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันสิพาพี่น้องมากินแกงหน่อไม้หรือว่าแกงเปอะเนาะพี่น้องเนาะ ภาษาไทยเพิ่นฮ้องแกงเปอะเด้ๆพี่น้องบู๊เป็นตาแซ่บว่าพุ่นน่ะโอ้ยจัดเต็มพี่น้อง แกงอันบ่หลายดอกพี่น้องนี่แหละ แกงส่ำนี้แหละ อากาศหนาวหนาวเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ออกไปไสว่าสิไปอัน อันแมนเชสเตอร์ว่าซั่นไปเจอหมู่กะ มันหนาวพี่น้องบ่ได้ไปไสอยู่แต่บ้านพ่อใหญ่ก็นอนเฮ็ดเวียกกลางคืน แล้วก็นอนกลางวันซี้นะ มันก็บ่ค่อยสะดวกสิเฮ็ดหยังก็ค่อยๆ ปอกๆแป๊กๆพี่น้องเอ้ย <laughs> มามามาพี่น้อง กินตามภาษาเรามีหยังแหละเนาะก็เฮ็ดกินพี่น้องมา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 อืมและพี่น้องวันก็มีข้าวเหนียวข้าวเหนียวกินกับพี่น้องมันตุ้ยๆแกงหน่อไม้อืมเห็นบ่พี่น้องพุ่นนะใส่แอดมากกระเจี๊ยบพร้อมเห็นบ่เนาะเห็นบ่เนาะอ่ะอืมจ้ำใส่ข้าวเบื่อพุ่นน่ะเหนียวตึงๆพี่น้องวันอันแกงใส่กะปิเด้อพี่น้องเด้อใส่กะปิใส่น้ำปลาร้ามันค่อยนัวเนาะพี่น้องเนาะอืมนัวคักพี่น้องอ่ะอืมอืมวันนั้นแกงใส่ผักกะแยงแห้งเด้อพี่น้อง เอื้อยไปลาวปีกายนี่เอื้อยอันตากแห้งไว้ให้อืมมันก็มันก็หอมนะพี่น้องถ้าถ้าเอาปีต่อปีนะหอม ถ้าถ้าเราตากไว้โดนหลายแล้วมันมันสิบ่หอมพี่น้อง แต่ว่าวันก็กินเบิดปีนี้คันบ่เบิดก็สิได้ทิ้งเอาใหม่เนาะพี่น้องปีหน้าก็นะอืมอืมเฮ็ดกินเด้อพี่น้อง วันนั้นใส่ผักก็หลายหน่อไม้น้อยเดียว <laughs> หน่อไม้น้อยเดียวถุงน้อยๆที่เอื้อยกับหลานสาวต้มให้เนาะเมื่อปีกายเนี่ย เอามาหลายก็บ่ได้พี่พี่น้องมันหนักเฮาก็เอามาได้ส่ำที่เอามาได้เนาะยอมกินเอาวันก็แกงกินเทื่อละเล็กเทื่อน้อยพี่น้อง กินดูหลายก็เบิดไวมันสิเบิดไวค่อยกินยอมกินเอา <laughs> บักอึอืมผักหลายแท้ว่ะพี่น้องเน้นผักอืม แต่ว่าหน่อไม้ดองที่เราซื้อตามร้านค้าก็แกงได้คือกันพี่น้องแซ่บคือกันเฮ็ด แล้วก็มาต้มก่อนนะ อืม อืม ภาษาไทยเรียกหมากอันนี้หมากอิหยังพี่น้องหมากกระเจี๊ยบบ่ ภาษาลาวเรียกอันฮ้องว่าหมากถั่วเละพี่น้องภาษาเวียงจันทน์เนาะแต่ว่าคนลาวใต้เดะเพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่นฮ้องหยังเนาะคนไทใต้หมากกระเจี๊ยบบ่หรือจั่งใดอืม อืม บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้มันเป็นบักอื้อน้อยบักอื้ออันอ่อนๆบักอื้อบ้านเขาเจ้า อืม มันกินข้าวแลงพี่น้อง กินข้าวแลง เธอสิเฮ็ดงานแล้วพี่น้องเอ้ยวันหยุดกะ ดูดฝุ่นถู ถูบ้าน จักสิเฮ็ดอันใดอันยาจักเฮ็ดกับข้าวให้สามีพร้อมเฮ็ดให้ตัวเองพร้อม อืม พ่อใหญ่เลากินบ่บ่เป็นนำแกงหน่อไม้ ปกติอั่นแกงหน่อไม้อยู่ลาวนะพี่น้องซุมกันตอนบ่ายตอนเที่ยงนะ ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้อู้ยสุดยอด อืม กินแบบนี้แบบดีท็อกไปในตัวพี่น้องมีแต่ผัก อืม ไปไปลาวนี่แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ตำบักหุ่งตลอดพี่น้องจน พี่น้องว่า มึงกินอันอื่นบ่ได้ว่าซั้น ซี้นปลาก็กินดุเนาะอยู่พี้ก็แดจักสิกินเฮ็ดหยังบ่อยากอืม มันก็หากินที่แบบเราเมือบ้านหากินที่ของมันหายากอะนะพี่น้องหาง่ายๆเราอยู่พี้เราก็หาได้เนาะ อืม แซ่บพี่น้องเฮ็ดกินเฮ็ดกิน มันก็สิเป็นหม้อหนึ่งนี่เบิดหลายอยู่เดะพี่น้องเอ้ย ซื้อผักนี่มาผสมกัน อืม ถ้ามีผักคะนี่ผักอั่น ผักชะอมเนาะภาษาไทยภาษาลาวฮ้องผักคะ แฮ่งแซ่บพี่น้องแต่ว่าบ้านนี่คือสิเหม็น พ่อใหญ่อั่น เพิ่งไปเฮ็ดงานพี่น้องตอนนี้ก็ เจ็ดโมงครึ่งของอังกฤษเนาะหรือว่าทุ่มครึ่งหั้นน่ะพี่น้องอืมหมากกระเจี๊ยบอยู่บ่เด้อ อืม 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 เฮ็ดเฮ็ดพี่น้อง อืม แซ่บ อืม พี่น้อง วันสิกินต่ออยู่ แต่ว่าคลิปมันยาวแล้วพี่น้อง เดี๋ยววันไปกินต่อกันเด้อ เฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ อากาศเย็นๆจั่งซี้เนี่ยแซ่บ มันหนาว วันก็สิจบคลิปเท่านี้เนาะ เจอกันวันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง บ๊ายบาย